โกดังขนาดใหญ่ให้เช่าในสุราษฎร์ธานี เหมาะสำหรับธุรกิจที่ต้องการพื้นที่กว้างขวางถึง แปดพัน ตารางเมตร ทำเลดี ติดถนนสี่เลน เทียบเชิญให้การขนส่งเป็นไปอย่างราบรื่น รถบรรทุก สิบ ล้อและรถพ่วงสามารถเข้าถึงได้ง่าย โดยอยู่ห่างจากแยกบางกุ้งเพียง หก กิโลเมตร สะดวกสำหรับการเดินทางและติดตั้งระบบการจัดเก็บที่ทันสมัย การก่อสร้างโกดังมีมาตรฐานสูง พื้นสามารถรับน้ำหนักได้ถึง สาม ตันต่อตารางเมตร และสูง หกถึงสิบสอง เมตร รองรับการวางระบบ racking ได้อย่างมีประสิทธิภาพ พื้นผิวได้รับการดูแลโดยใช้ฟลอร์ทำให้รถโฟล์คลิฟต์สามารถใช้งานได้สะดวก เราให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายโดยกันสาดรอบโกดัง และระบบ docking ที่ช่วยในการขนย้ายสินค้าสะดวกยิ่งขึ้น น้ำไม่ท่วม ไม่ติดเวลาการขนส่ง สามารถแบ่งพื้นที่ได้ตามต้องการตั้งแต่ เจ็ดร้อย ตารางเมตร จนถึง แปดพัน ตารางเมตร แต่ละพื้นที่สามารถตอบสนองความต้องการที่หลากหลายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ติดต่อคุณบิ๊กที่หมายเลข ศูนย์ เก้า สี่ สี่ สอง ห้า ห้า เก้า หก หนึ่ง เพื่อเยี่ยมชมพื้นที่หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมสร้างความมั่นใจว่าสินค้าของคุณจะเก็บรักษาได้ในที่ที่ดีที่สุด